สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
แจ๊ส ชวนชื่นจบแค่ป.หก ชีวิตพลิกก่อนรวยอันดับต้นๆตลกเมืองไทยเป็นนักร้องนักแสดงตลกที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จอย่างมากจนหลายคนยกให้เป็นไอดอลสำหรับแจ๊ส สปุ๊กนิค ปาปิยองกุ๊กกุ๊กหรือแจ๊ส ชวนชื่นผดุงทรงแสงที่เจ้าตัวได้มาเปิดใจกับบอลเชิญยิ้มคุยกับบุรุษผู้เป็นทุกอย่างแห่งวงการบันเทิงขณะบุกบ้านมานั่งคุยถามแจ๊สจบแค่ป.หก แต่ทำเงินมากกว่าด็อกเตอร์จบปริญญาโทไหมบอลเถียงเลยไม่ได้อวยเห็นอยู่แล้วไม่ขอใช้คำว่าบ้านเด็กคนนี้ซื้อที่ริมถนนเกษตรนวมินทร์ใครจะคิดว่ามีคฤหาสน์สระว่ายน้ำจับอะไรก็ดังจากตลกคาเฟ่มาเป็นนักร้องแว้นฟอก็ดังมากแต่กว่าแจ๊สจะเดินทางมาถึงทุกวันนี้เขาเสียน้ำตากี่หยดเขาต้องเก็บกดอารมณ์กี่ครั้งเขาต้องผ่านอะไรมาแจ๊สกล่าวว่าผมเป็นคนโหยหาความสำเร็จมากกว่าเงินทองรู้ว่าทำงานได้ตังค์อยู่แล้วแต่บางคนกูจะต้องทำให้ได้เงินเยอะๆผมอยากได้ความสำเร็จเวลาขึ้นไปบนเวทีเฮียทำไมกูทำแบบนี้ไม่ได้สักทีได้มาไม่เท่าไหร่แต่ทุกวันนี้ตังยังพอเหลือตอนอยู่กับพ่อกำตังห้าร้อยออกไปซื้อเสื้อผ้าแต่งตัวหล่อๆเฟี้ยวๆไปทำงานความสุขผมมีแค่นี้เลยตังเก็บก็ไม่เคยคิดถึงมามีตังเก็บตอนเมียตะล่อมตะล่อมเก็บให้ถ้าไม่มีเมียก็ยังใช้ชีวิตแบบนั้นอยู่ผมยังทำเหมือนเดิมตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้คนคิดว่าเขาคือชวนชื่นพอไม่ได้มีสมบัติให้เขาสร้างจากมือจากมันสมองของเขาอดหลับอดนอนแจ๊สกล่าวว่าไปถ่ายละครเห็นบ้านเขามีสระว่ายน้ำเราคงไม่มีหรอกวันนี้เราทำได้เวลาเหนื่อยจะมองสระว่ายน้ำคนดูเขาดูตอนเราสำเร็จเขาไม่ได้ดูตอนเราเป็นอะไรมาและวันหนึ่งที่เราไม่มีอะไรเราก็จะต้องจากไปจากความรู้สึกของเขาคนใหม่ก็ต้องเข้ามาคุณไม่เห็นเขาเสียน้ำตามาแล้วกี่ครั้งความซึมเศร้ากว่าจะมายืนตรงนี้
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ
ขอบคุณครับ